Mitsubishi Eclipse Cross 2021 ใหม่ ของดีที่ดันไม่เข้ามาขายในไทย Mitsubishi Eclipse Cross 2021 ใหม่ในเชนใหม่ เริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในญี่ปุ่นเมื่อช่วงปลายปี 2563 ที่ผ่านมา แต่น่าเสียดายที่รถรุ่นนี้กลับไม่ได้ทำตลาดในประเทศไทยแต่อย่างใด Mitsubishi Eclipse Cross 2021 Minor Change ใหม่เป็น Compact SUV ที่ทำตลาดในบางประเทศเท่านั้น เช่น ญี่ปุ่น นิวซีแลนด์ และอเมริกาเหนือเป็นต้น โดยเพิ่งมีการปรับโฉมเพิ่มความสดใหม่ไปหมาดๆ ด้วยดีไซน์ด้านหน้าแบบ Dynamic Shield พร้อมไฟหน้าและไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ LED ดีไซน์ใหม่ ขณะที่ด้านท้ายถูกออกแบบเน้นความเพรียวมากขึ้น เสริมความดุดันด้วยล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้ว ภายในห้องโดยสารติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้ว ที่ปรับตำแหน่งให้ผู้ขับขี่สามารถใช้งานได้ถนัดมากขึ้น สามารถรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงติดตั้งระบบนำทางออฟไลน์ โดยใช้แผนที่จาก TomTom เสริมด้วยระบบเสียง Mitsubishi Power Sound System ที่ขับกำลังเสียง 510 วัตต์ ผ่านลำโพงทั้งหมด 8 ตำแหน่งรอบห้องโดยสาร นอกจากนี้ Mitsubishi Eclipse Cross 2021 ใหม่ ยังมีระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ เช่น ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ระบบป้องกันการชนด้านหน้า Forward Collision Mitigation System ระบบเตือนรถออกนอกเลน Lane Departure Warning ระบบเตือนจุดอับสายตา Blind Spot Warning พร้อมระบบช่วยเปลี่ยนเลน Lane Change Assist และไฟสูงอัตโนมัติ Automatic High Beam ด้านขุมพลังมีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบ กำลังสูงสุด 150 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 240 นิวตันเมตร เลือกได้ทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหน้า และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ และรุ่น Plug-in Hybrid ทำงานร่วมกันระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตร และมอเตอร์ไฟฟ้าอีก 2 ตัว ให้อัตราสิ้นเปลืองต่ำเพียง 57.3 กิโลเมตรต่อลิตร และมีโหมดการใช้งานแบบซีรีส์ไฮบริดที่ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว และใช้เครื่องยนต์ในการปั่นกระแสไฟไปเก็บไว้ยังแบตเตอรี่ได้ ส่วนราคาจำหน่าย Mitsubishi Eclipse Cross 2021 ในญี่ปุ่น อยู่ระหว่าง 2,531,100 ถึง 4,477,000 เยน หรือประมาณ 740,000 ถึง 1,300,000 บาท